โอ้สวัสดีครับอยู่ในรายการ เอช อาร์ แซด Cat Gaming นะครับแล้วก็อยู่กับ ผมนะครับ
ไอ้
กูไม่บอกหรอก
คุณนี้พี่ชายโกวาไปแล้วเหรอ
เอ่อแล้วก็อยู่กับน้องชายผมนะครับชื่อวีโก้ ไม่มีรายการครับน้องอนุบาลหนึ่ง แต่เล่นคอมโคตรคล่องคล่องคล่องโคตรคล่องกว่าผู้ใหญ่ อืม เร็วสิเว้ยเฮ้ยเพชร มันมีเพชรอยู่นะผมเคยมาเล่นรอบหนึ่งแล้วผมก็ผ่านแค่ถึงนี่แหละ
เอา
โง่ทำไม อืม นะ
ขอดีก็ได้
ไป <coughs> เร็วเฮ้ยบันได บันได บันได อ่าขึ้นไปทางนี้โซเงียบๆโซเงียบๆ อืมอืมมา ดอทอีก ผ่านผ่าน ผ่าน ผ่าน ทำไมเราไม่มาปีนตรงนี้เราไปกระโดดทำเพื่อ แล้วเขาจะทำพื้นไว้ทำไมวะ อ่ะไป ยาวๆยาวๆเฮ้ย ยังใช้ได้อยู่ ผ่านที่เดิมยังโก้
ต่อ
อืมเราไปยาวๆเลย จะรอดไหมเนี่ย ไม่มีอุ๊ยนี่ไงของฝาก
จ๋าก็ไม่อยากกลับมา
เอารถกลับมา เออ
มันนี่เดี๋ยวนั่งให้
เฮ้ย
ต่อโต
โอ้ นาวชุดชุดอ่าตาย
เอ๊ะแต่ก็หนีสู้แค่พี่เลิกกันเราเหนีสู้พี่แซมตาย ไอ้ไม่ไม่พี่แซมไอ้ ตุลาพี่โดมพี่แซมกลับไปที่โดม ปัด
<laughs> เมื่อกี้ตายนะครับ เร็ว ถึงยังเนี่ย อ่ะเอาจริงเอาจังฮะ
ก็ไม่ได้
อึดชึบเออ ทำไมเราไม่โดดลงตรงนั้นก่อนเลย
ไม่ได้นะ
อุ้ยอุ้ยอีกแล้ว no ไม่เอาไม่เอาเกือบเกือบ
ได้ เราไปได้นะ
เมื่อกี้เกือบโกง
อันนี้
โอ้ย
เอาไหม
ก็
เอานี้
บินตามมา
ก็บินตามมา ไอ้
ไปตามมาเร็วๆก็ให้พี่โซผ่านมาให้มา ให้พี่โซผ่านให้ก่อน ไม่แล้วก็ตายอีกรอบ ไอ้
นี่พี่โทรผ่านได้
ไม่แล้วก็ตายอีกรอบปะโถเอ้ย มันเจ็บช้ำน้ำจ้า
เฮ้ยโอ้โหเกือบแล้วก็จะตกทำไม โอ๊ยโอ๊ยตาตาตาไม่ รอดิ ขอดูพี่ตอน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โอ้ เจ๊ พี่แย่พี่นอนร้อยแล้ว
Fucker อีกแล้วครับอุ้ยเฮ้ยโอ้โหมันตามมึงตีกูทำไม
รอเล่นโอ้โหกดตกก่อนให้ได้
โห กว่าจะผ่านได้มัน ยาก
นี่ อ้าวพี่ดาเขาบอกแล้ว
เหลือ เกิน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันนี่ตลอดมันต้องแต่ก็ดี น้ำเจียวชนะ
ตึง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 
ใช่ไหม
ตึง
เอา
ตึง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  ตึงตึง
เค้กก่อนนอน
จะร้องทำไมวะเนี่ยเดี๋ยวก็ได้ไป
พี่โจแหละ
อะไร
ไปตอนแต่ก็กดเองเอา กูจะทำทำไม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
จับคนเยอะ
อุ้ยอุ้ย
เยอะ กูก่อน
อีกเชียว
แล้วกูจะใช้ไหนล่ะ แต่กูไม่มีกับข้าว
อืม
เขา
อ่ะขุดเลยขุดเลยขุดเลย
คนนี้ก็
ยืด ผ่านแล้ว เยี่ยมอืม
เค้กก่อนนอน
แอปเปิลทองมีแค่หนึ่งลูกเองเหรอ
แอปเปิ้ลก่อนนอน
เฮ้ยเฮ้ย
เพื่อก่อนนอน
อ้าว มีอะไรอ่ะเฮ้ยขึ้นทางนี้ได้ไหมอ่ะ ขึ้นทางนี้ได้ไหม
อ่ะนี่
โอ๊ย
ผ่าน เข้าไป จะแต่กูมีที่ได้นะ
เยี่ยมโอ้โหไม่ต้องยาก แค่นี้เอง
แต่กูไม่มี
ฮะ มันง่ายเหลือเกินนะจอร์ด
แต่กูไม่มีที่ ได้
มีขนมปังเราไม่กินเราไปเลยยาวๆอุ้ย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  อะไรวะ
แต่เราได้นิดเดียว
ไป ไปไป อุ้ยโอ้ผักผักผักไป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  ไปโอ้ no fucker
เมื่อวานเดี๋ยวรอให้
ไม่
ที่สองเขา
ไม่ ไม่มีทางไปไหม
อันนี้อันนี้ก็
ไม่มาอะ
ก็เลิกอะไร
อ้าวไม่อยู่เอ้ย
แต่ก็ ง่าย
no
แล้ว
โห รู้แล้วว่าเขาต้องทำให้เราแน่นอน อุ้ยน่ากลัวว่ะ ไป มีปลาเอามาสิบชิ้น ไปยาวๆอุ้ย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  ถูกแล้ว อ้าว อืม ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบเยี่ยม ยังไม่ค่ำเลย
โอ้ ตายแล้ว
มันมีบันไดแต่เราจะไม่ปีนเราต้องผ่าน เพื่อความเสี่ยง
นี่แขกกาเหรอ นี่เหรอ
มันต้องใช้นะ อืม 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 เมื่อไหร่มันจะถึง
แต่นี่ไม่ไม่ได้โก้
เมื่อไหร่มันจะถึง เมื่อไหร่
แต่ก็เจ็บ
มันจะถึง
ที่มาทาน หน้า
โอ้ย เล็กไกลเลยกว่าจะถึงอ้าวถึงแล้ว วิ่งยาวเหมือนอยู่บนสวรรค์เลยวะ
เย็น
มองลงไปข้างล่างเห็นพื้นดินกลัวไม่ใช่เหรอ อ้าวมาเรื่อยๆยาวๆอู้วู้วู้
ดูนะทางก่อนก่อน
อยากกินแอบอยากกิน
เข้า
อะไรวะ
ไอ้ปวดนี้
เฮ้ย
ก็เวียนั่น
เฮ้ยเย้
โอ้ย
โอ้
เดี๋ยวมีหมูน้องหมูแต่
อะไร
ที่เราหมูที่เราตา ตา
Thank you for playing some map coming soon.
เราตาลูกกินหมู
อุ้ยเยี่ยมอุ้ย
ว่า
อู้อ้าว โอ้โหโอ้โห
โตแล้วเราจะแป้งเหรอ
โอ้โห
กูก็บอกว่า
สงสารน้องวะเก็บไว้ให้น้อง
โน แต่ก็
อืม
แต่
โอเคครับก็
ก็มาตาหนูนะ
ด่านนี้ก็เป็นอันจบแล้วนะครับ โอ้ ก็ถือว่าก็ง่ายอยู่นะ เป็นด่านของใครก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ ได้เรามาตาก่อนอันนี้มันยาก
ผมโหลดมาผมลืมหมดแล้วว่าเป็นด่านของใคร เอ้ยครับก็ขอจบรายการเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
นะ